คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีครับมาพบกันแล้วกับช่องตี๋หิดติดปั่นของเรานะครับ วันนี้ก็มาตะลุยกันกับเกมสาวถ้ำของเรากันเช่นเคยครับ นั่นก็คือเกม TREASURES of AZTEC ครับมาดูกันว่าวันนี้ยังมีสมบัติให้เรา ขุดกลับไปกันอีกไหมนะครับ วันนี้จะได้กำไรไม่ได้ต้องมาลุยกันในเกมนี้เลยนะครับ TREASURES of AZTEC ครับในขุมทรัพย์แห่ง AZTEC นะครับชนเผ่าโบราณเลย มาดูซิอ๋อหัวทองนะครับ หัวแดง หัวชมพูไล่มาเหมือนเดิมเลยนะครับ มีตัวฟรี มี scatter 4 ครั้งเหมือนเดิมครับ แล้วก็ตัวคูณคูณ 8 นะครับ เอาละวันนี้เราจะมาเล่นกันสัก bet ละ 30 บาทนะครับท่านผู้ชม วันนี้เรามีทุนอยู่ที่ 28,000นะครับ โดยประมาณเราจะเล่น bet ละ 30 บาทครับ แล้วเรามาดูกันว่าวันนี้จะได้กำไรกลับมาเท่าไหร่ จะถึง 1,000 หรือเปล่านะครับ ต้องมาลุ้นมาเชียร์กันนะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาละระหว่างนี้เรากดกันไปเพลินๆนะครับท่านผู้ชม เกมนี้นะครับสามารถซื้อ free spin ได้นะครับสำหรับใครที่ใจร้อนก็สามารถจัด free spin เอาไปรุ้นกันได้เลยนะครับ แต่วันนี้ผมดูแล้วนะ ถ้าทางที่มันจะแตกเองเนี่ยมีสูงมากครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอัตราการแตกค่อนข้างสูงแล้วก็ scatter มาให้เห็นแทบทุก spin แบบนี้นะครับท่านผู้ชม เอาเทคนิคนี้ไปดูได้นะครับ เทคนิคนี้ก็คือถ้าเห็น scatter มาแทบทุก spin หาเนี้ยอย่าเพิ่งซื้อ free spin นะครับท่านผู้ชมมันต้องมาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมสำหรับ scatter นะครับ ของฟรีดีกว่าซื้ออยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องเสียต้นทุนไปนะครับท่านผู้ชม เอาละมาเพลินๆช่วงนี้ นี่ไงผมบอกแล้วไงท่านผู้ชม มาแล้วครับท่านผู้ชม4อะละ1 2 3 4 scatter แค่4 scatter เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมก็สามารถเข้าสู่ free spin ได้แล้วโอ้โหมาเร็วมาก กดกันไปประมาณนาทีนิดๆเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมตอนนี้คือ scatter มาให้เราเห็นแล้วครับ10 free spin เอาละเดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงนะเราไปเริ่มกันเลยนะท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามาเร็วแบบนี้ อัตราการแตกจะเยอะขนาดไหนนะครับกดเริ่มไปเลย หมุนไปนะครับดอกแรกไม่มานะ ตัวคูณตรงกลางนะครับท่านผู้ชมจะเพิ่มขึ้นตาม combo นะครับนี่ combo ดอกแรกมาคูณ4นะครับ มาเลยแบบนี้อาจจะไม่ต้องหวังเยอะเนาะ เอาสัก500 500นะดูซิว่าจะถึงไหมครับ ตอนนี้273นะครับท่านผู้ชม น่าจะถึงอยู่นะ500นะครับสำหรับ scatter ที่มาเร็วแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ แต่ถือว่าแตกดีมากนะครับ แตกดีมากๆเลย วันนี้เราเข้าเล่นกับนี่นะครับ Slot2Play นะครับท่านผู้ชมแตกดีมากๆ ที่ Slot2Play เนี่ยเป็นสายตรงสายแท้จากต่างประเทศนะครับ ตอนนี้แตกมา700 บาทนะครับเหลือ free spin รอบสุดท้ายพอดีเนาะ มาไหม โอ้โหเบ็ดเสร็จครับเท่าไหร่ เท่าไหร่ว่ามา800กับอีก1 บาทนะครับอย่างน้อยก็เกิน500 บาทก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะแต่เรากดกันไปต่อ เนื่องเลยต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเนาะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ scatter อ้าวเรียบร้อยครับ1 2 3 4โอ้โหเมื่อกี้บ่นใช่ไหมว่าน้อย เอาไปอีก1ครั้งนะครับท่านผู้ชมกดกันไปแค่3ครั้งนั่นเองรอมาแล้วครับเรียบร้อย scatter ของเรา เบ็ดเสร็จสวยๆแล้วนะครับผู้ชมงานนี้มีสวยๆเลยนะครับ โอ้โหเล่นมาเกือบลืมมาแล้วนะผู้ชมฝากเตือนเอาไว้สักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะเด็กต่ำกว่า18 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ช่องตี๋หิดติดปั่นของเรากันด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับคลิปมันๆคลิปเด็ดๆมีให้ท่านผู้ชมได้เลือกดูกันทุกวันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสามารถเข้ามาดูได้ทุกวันเลยจริงๆนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปหมุนกันต่อเนาะไปหมุนกันต่อเลย ดอกนี้แตกมา 1,100 แล้วนะท่านผู้ชมดอกสุดท้ายมีไหมโอ้โหยังมีอยู่นะยังมีอยู่นะ อีกไหมโอ้โห ปิดฉากจบครับตอนนี้ได้มาเท่าไหร่ scatter ที่2ของเราได้มา 1,254 บาทครับแบบต่อเนื่องเลยนะแบบต่อเนื่องเลย แตกดีแตกมันแตกดุขนาดนี้นะต้องเข้ามาเล่นที่ Slot2Play เลยนะผู้ชมเป็นแหล่งรวมความบันเทิง รวมความมันจากหลากหลายค่ายหลากหลายแนวนะผู้ชมนะบอกเลยว่ามีแต่ความมันแน่นอนสำหรับ Slot2Play ของเรานะเป็นสายตรงสายแท้เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยไม่ต้องแบบมากังวลเลยเนาะใจอยู่แล้วเท่าไหร่ถึงไหนถึงกันแน่นอนนะครับ เอาละกลับเข้ามาลุ้นเกมครับตอนนี้เราได้กำไรมาประมาณ1,000 บาทแล้วนะประมาณ 1,000 บาทแล้วเดี๋ยวเราไปต่อยสักเล็กน้อยเผื่อ scatter จะแตกซ้ำอีกสักหนึ่งรอบนะผู้ชมนะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มเงียบ ปกตินะครับถ้าแตกรางวัลใหญ่เนี่ยหลักพัน up เนี่ยผมแนะนำให้ไปรีเกมก่อนนะทำการรีเกมก่อนเนาะเพื่อให้มันลืมว่าเราเคยแตกนะครับหลังจากนั้นก็สามารถมาเล่นเกมเดิมหรือเล่นเกมใหม่แล้วสร้างกำไรแบบรัวๆได้เลยนะครับผู้ชมนี่เป็นเทคนิคลับเลยนะไม่มีใครมาบอกอย่างนี้นะ สำหรับใครที่ตามมาเล่นเนี่ยลองเอาไปใช้ดูได้นะครับนี่ผมมาเล่นให้โชว์แบบ จะๆเลยนะไม่มีตัดต่อไม่มีอะไรนะแบบเวลาเดินจริงนะครับตัวเกมหมุนจริงนะช้าคือช้าเร็วคือเร็วนะครับ ก็ตัวเกมของเกมนี้ครับก็ไม่ถือว่าช้านะถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ลด แตกอยู่นะเมื่อกี้ก็แตกอยู่แต่มันก็เริ่มลดแล้วนะครับต้องรอ scatter อีกสักหนึ่งรอบแล้ว ถ้ามี scatter อีกสักหนึ่งรอบนี่เราจะพอแล้วนะปิดเกมแบบสวยๆเลยนะผู้ชมนะ ตอนนี้คือสถานการณ์ แบบนี้ด้วยนะโควิดมาแบบนี้ต้องหาเงินที่บ้านนะผู้ชมอันนี้คือนั่งกดเวลาว่างนะครับช่วงเที่ยงเนี่ยโอ้โหแตกดีเหลือเกินนั่งกดช่วงพักเที่ยงนะครับเพราะว่าคนเล่นเยอะเนาะคนเล่นเยอะอัตราการแตกเหมือนมันจะ buff ขึ้นให้มันแตกเยอะเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเนาะใครที่เข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ชวนเพื่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมานั่งลุ้นมานั่งเชียร์ไปด้วยกันได้สำหรับช่องตี๋ติดปั่นของเรานะพี่ตีก็ไม่มีอะไรมากครับขอแค่กดไลค์กดแชร์นะครับแค่นี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิป เด็ดๆแบบนี้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับคลิปรีวิวแบบเรียวๆไม่มีตัดต่อนะครับต้องหาดูได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมเนาะ มาตัว A เรียบร้อยตัว A มาครับต่อไปตัว Q เรียบร้อยมีอีกไหมมีไหม ตัว K อีกขอ scatter อีกหนึ่งตัว ขออีกหนึ่งตัวเท่านั้นครับ เรียบร้อยนี่แหละ ตัวปิดฉากนะครับแตกเปิดมาก่อนเลยเท่าไหร่ แตกเปิดมาก่อน693 บาทครับท่านผู้ชม แล้ว scatter อีก4ตัวเริ่มครับ เดี๋ยวจบ scatter นี้เราพอเลยดีกว่านะ น่าจะได้เยอะพอสมควรไป หนีแตกเปิดมาด้วยหัวม่วงแล้วครับ ต่อไหมต่อไหมอย่าเพิ่งหยุดนะอย่าเพิ่งหยุด เงียบเลยมีนาชมมันเลย หนีเลข10ตามมาครับหัวชมพูโอ้โหหัวชมพูไม่มานะ ยังไงครับ ตัวเขียวมาครับ ผ่านมาครึ่งทางครับตอนนี้แตกมา900กับอีก3บาทนะท่านผู้ชม ขออีกหน่อยหนึ่งนะขออีกหน่อยหนึ่ง มันจะจบเกินไปมันจะจบเร็วเกินไปขอเลข10แถวแรกมาเลข10เลข10ไม่มานะท่านผู้ชม เหลือ free spin อีก2ครั้งเท่านั้นครับท่านผู้ชมและรอบสุดท้ายของเราว่าไง ตัว Q มาครับตัว Q มา ต่อไหมโอ้น่าเสียดายไม่ต่อครับ รอบที่3สำหรับ scatter ในวันนี้ครับได้มา738 บาทบวกแตกเปิด600บาทก็ประมาณ 1,400 บาทนะครับเมื่อกี้นี้เนาะ เดี๋ยวขอไปต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับเผื่อมันจะได้ขึ้นมาอีกสักหน่อยเผื่อ scatter จะใจดีแก้มืออีกสักหนึ่งเด้งนะครับ ถ้าเบ็ดเสร็จแล้วมันไม่แตกนะเราจะไปหยุดที่ประมาณ 30,000 ถ้วนๆนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราเล่น bet ละ30 บาทนะในราคากลางๆเนาะไม่มากไม่เยอะครับตัวคูณเยอะ นะครับอัตราการแตกก็จะเยอะไปด้วยนะครับแต่ว่าก็ถือว่าถ้าต้นทุนแบบหลักหมื่นเนี่ยก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับสำหรับแบบ30 บาทเนี่ยเนาะแล้วก็ยอมเสี่ยงหน่อยแต่ว่าแตกเยอะนะท่านผู้ชม ยอมเสี่ยงหน่อยแต่ว่าอัตราการแตกมันสูงกว่าไงก็คุ้มนะครับอุ้ยหัวทองหัวทองมาแล้วหัวทองมาแล้ว มาไหมล่ะ scatter scatter จะมาไหมล่ะ ถ้า scatter ไม่มาเนี่ยเราจะพอแล้วนะ เดี๋ยวลองกดอีกหน่อยนะเพื่อมันเล่นตัวนะครับท่านผู้ชม มาไหม ไม่มา เงียบเลยโอ้โห scatter 2ตัวแล้ว เงียบเงียบยาวเลยเงียบยาวเลย แตกหน่อยแตกหน่อย ขออีกชุดเดียวเท่านั้นแหละขอสัก31อ่ะ 31,000เขียวตามมาติดชมพู โอ้โหชมพูไม่มา scatter คือมา2รัวๆเลยเหมือนมันล่อให้เราเล่นไหมเนี่ย เงียบ เงียบสนิท เงียบสนิทสิทธิ์แสนหน้าเลย โอ้โหผมว่าผมต้องพอแล้วไม่งั้นคือ หมดแน่ๆ ผมว่าพอแค่นี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมเราไปดูกำไรกันเลยนะครับวันนี้ได้กำไรมา 2,259 บาทครับถือว่า เยอะพอสมควรเลยกดกันไป10นาทีเท่านั้นนะ10นาทีเท่านั้นในการเล่นในวันนี้นะครับเนาะพักเที่ยง พักแบบเหนื่อยนะครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองเอามากดกันได้10นาทีเท่านั้นได้มา 2,200 เลยเนาะ เอาละวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ